เดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ
ถ่ายรูปก่อนแม่ ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายน้องถ่ายถ่ายน้องกับน้อง ถ่ายสามคนนั้น ถ่ายน้องชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แมวมันหายไปไหน โน่ไม่ยอมขอ โน่บอกขอดูจากทีวีแล้วกัน อ่า อ่ะโอเค สวัสดีครับ สนุกไหมครับวันนี้ เหรอฮะ ออฟโรดน่ารักไหมครับวันนี้
ครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ แล้ว โอ้ วันที่สิบเก้ามีใครไปดูไหมฮะ มีใครไม่ไป ไม่คือก่อนอื่นต้องเราสองคนต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มากันวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่บัตรหมดแล้วนะฮะโซเอา ดีใจมาก
เพราะว่ายังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ๆนี่ก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวถ้าวิ่งถ้าหลุดไปช่วยวิ่งจับด้วยนะฮะไม่กลัวเท่าไหร่เพราะคนเราเยอะเดี๋ยวเราลองวิ่งจับแมว เหนื่อยไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะได้วิ่งงานกันแบบนี้อีกเยอะๆเลย ไปงานเดียวกันได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็ไปด้วยกัน หรือเปล่า ใช่ใช่ไปด้วยกันไปด้วยกันเพราะว่า ใช่ไหมน้องแมว ไปด้วยกันทุกตัวเลย อ๋อ
แต่ว่าโนไม่เห็นโผล่มาเลยโน
อ๋อคนรอบๆฝากอีกครั้งนะฮะต้าห์อู๋กับออฟโรดนะครับ กำลังจะมีซีรีส์ทางช่องวันนะครับคุณแม่ ชื่อซีรีส์ว่า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแม่ครับ โอ๊ยดึกไปหน่อยไม่รู้ละ ทุกวันเสาร์นะครับเวลาสามทุ่มสิบห้าอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะวันนี้ก็ ดีใจอ่ะได้มาเจอทุกคนอีกแล้ว น่ารัก แมวไง ถ้าเอาไปไปถือให้ดีกว่า
นี่ก็แซวเก่งเกิน แซวเก่งเป็นไงวันนี้พี่อู๋ทำงานเก่งไหมครับ เก่งมากโน่อะ นอน นี่คือไม่สนใจอะไรแล้วนอนอย่างเดียวไม่สนใจเอ๊ะ ไฮไฟหน่อยเหรอ ตัวนิ่งนิ่งมากอยากเลี้ยงเลยอ่ะ อยากเลี้ยงเลย โอเค เฮ้ย อันนี้กี่เดือนนะ อันนี้สี่เดือนเจ็ดเดือนอันนี้กี่ปี ปีกว่า นี่ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ตัวใหญ่เป็นคนเลี้ยงพี่เต้ยพี่เต้ย ที่คนอาจจะเคยสงสัยว่าเอ้ยปกติเวลาอู๋ไม่อยู่ห้องเนี่ยใครดูเป็นพี่เต้ยเลี้ยงนะฮะ ใช่ไหมพี่เต้ย เต้ยพี่เต้ยเป็นคนเลี้ยงนะครับมันน่ารักมาก ก็จะเลี้ยงโลกจนอ้วนเลยนะฮะ ทุกคนอยากเจอพวกเราอีกไหมครับ สิบเก้านี้มาเจอกัน ตื่นเต้นนะตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นเหมือนกันเราไม่รู้ว่าแบบจะเป็นยังไง
คือแบบว่าตื่นเต้นมากพอดูแบบทีอะไรนะ teaser trailer ก็คือแบบอยู่ในรถคือขับรถไม่ได้แล้วอ่ะ คือแบบคือคือแบบว่า คือ ตัวม้วนอ่ะเขินตัวม้วนอ่ะ เออ เออ ถ้าพี่ไม่ชอบแต่กลัว
ชอบ อย่าให้รู้นะ ผมอัพ ในซีรีส์มันตัดหลอกในตัวอย่างอ่ะ จริงๆถามทีมงานก็ได้ตัวอย่างคือตัดหลอกหมดเลย ของจริงคือภูมิใจชอบ พี่อยากชอบก่อนแต่ภูมิใจแต่ชอบมากก็ได้ เออ ดูจากน้ำตาที่ไหลมาเป็นสายฝน ร้องไห้ยังน่ารักเลย ไปไหน
แหมเหมือนตัวเองร้องไห้อยู่คนเดียวอ่ะ ร้องเพลงซีรีส์หน่อยเร็ว
ไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารัก
แล้วเนี้ยไอตัวนี้คือหลับแล้วนี่ไอโน่ โน่เฮ้ยสวัสดีเพื่อน ตัวมันใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ไอโน่อ่ะ โน่ เออ ไอโน่สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเองกินข้าวยังเนี่ย กินแล้วกินแล้ว แมวเซเลบนะครับแมวเซเลบริตี้ ใช่ไหม นะ โอเค
อะไรนะครับ ฮะ น้องหัว โอ้ยนี่ก็อ้อนแม่เก่งเลย เออ อ้อนได้ไง ไปไหนอ่ะ โอ้โห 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 ไม่รักเราแล้วแฟนคลับรักแมวแล้วไปไหนเนี่ย ถ้าน้องวิ่งช่วยจับด้วยนะครับ มุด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  ระวังเล็บนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจัดการก่อน
โน่คือนิ่งมาก อ่าหมูกรอบนะ โอเค อะไรนะ แมวเหรอ อ๋อ เมื่อกี้ผมร้องเพลงรักไม่รู้ภาษาไปแล้วต้องให้คนนี้ร้องบ้างใช่ไหมอยากได้ยินอย่างพี่อู๋ไหมครับ
พี่ก็ลองไปแล้วก็อยากได้ยินเราร้องด้วยนะ
ไม่ได้ยินแล้วไม่ได้ยิน
อ๋อ เปล่าครับไม่มีอะไร อะไรนะครับ วันนี้หล่อมาก
เออเสื้อขาวเหมือนกันใช่ป่ะ เสื้อขาวเหมือนกัน เออแม้ไม่ได้เห็นเลยอ่ะเสื้อขาวมาถึงเห็นต้าห์อู๋ เห็นนี่แล้วเขาใส่วิกด้วยป่ะ
พี่ตัดผม ผมก็ตัด พี่ไว้ให้มันยาวพี่ก็ตัด
ว่าพรุ่งนี้ก็ยาวอีก อีกนานก็มียาว
ชอบแบบไหนอ่ะ ชอบแบบไหนนะ
ดีหมดดีหมด
โอเค ก็อะไรนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับที่รักไม่รู้ภาษานะทุกคน มันจะมีความสุขมากๆจริง สนุกมากผ่านการยืนยันมาจากทั้งตึกแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรอะไรนะฮะ เงาะเงาะความสนุก อ่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็เราดีใจมากๆนะฮะที่ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะอยู่คนละที่เนาะแต่ว่าก็ยังได้รับความรักจากทั้งไดโม่แล้วก็เดอะเวย์นะคะ ก็ดีใจนะครับดีใจจริงๆนะแล้วก็หวังว่ามันก็คงเป็นหนึ่งจุดเริ่มต้นนะครับไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะพวกเราแต่ว่าพวกเราก็ยังดีใจแล้วก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ หวังว่า ตื่นเต้น สิบเก้านี้นะครับมีความสุขไปด้วยกันนะฮะ มีเซอร์ไพรส์เปล่า อะไรนะ เออเต้นไก่ย่างเหรอ เต้นให้ดูหน่อยดิพี่ไม่ค่อยได้ดูเลย ไหนเต้นไก่ย่างเลย แก้มแดงแล้ว รอดูในงานแล้วก็จริงๆเซอร์ไพรส์ในซีรีส์เรื่องนี้มีค่อนข้างเยอะเชื่อว่าคนก็คงสังเกตเห็นอะไรไปบางอย่างแล้วบ้าง อย่างเช่น อ่ะใช่อะอะไรวะ เดี๋ยวรอดู บุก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  ไปถึงว่า วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันสักหน่อยดีกว่าเมื่อกี้เราถ่ายกันไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายอีกแล้วกันแบบว่าไม่มีน้องแมวนะฮะไม่มีลูกๆเดี๋ยวให้ลูกๆนอนพัก จะเอาแมวเอาแมวคืนพี่เต้ยเอาแมวคืนที่พี่ก่อน ไปเก็บมาให้ โอ้ ไม่ต้องมีแล้วกาดมีพี่เต้ยจบ เออาร์โนเป็น เอ อาร์ โนนะฮะเป็น เอ อาร์ ของโนกับเดียว ได้ สลับกันแล้วก็ไอ้นี่ เดี๋ยวเราสลับกันนะฮะ เวลาไปส่งลูกค้าจะได้ มานั่งได้นะครับนั่งแล้วมีสิทธิ์ลุ้นอะไรสักอย่างเนี่ย เขามานั่งลุ้นรางวัลกัน เอารถ มาอ่าเอารถบ้างเอารถบ้าง เออ เออ ว้าว ลูกค้ามาเหรอฮะ ลูกค้ามาเหรอฮะ ก็ เดี๋ยวเราเราเจอกันอีกนะ เอาไม่อันนั้นเป็นที่อยู่ในอยู่ในฮูด อยู่ในอยู่ในกบเป็นเป็นฮูดกบ อยากเห็นว่าเดี๋ยวใส่ให้ดู เหมือนทารกเนาะเหมือนเด็ก เหมือนเด็กทารกแบบ โอเคครับก็ อะไรนะฮะ ฝากฟังเพลงพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะแยะไปหมดเลย เปล่าครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
เดี๋ยวรอดูอู่รถโค้ดเฟนด้วยนะครับ
ที่มาช้าเพราะว่าเรา เรามีลูกค้าเข้าก็ค่อยถ่าย ลูกค้าเข้าปุ๊บถ่ายเลย นะฮะเข้าวันนี้ถ่ายเลยพรุ่งนี้ หยอกเล่นหยอกเล่นมันไม่มีเวลาเนาะเพราะว่าช่วงนี้เราทำงานกันหนักมากก็อาจจะห่างหายไปจากโซเชียลบ้างอะไรบ้างแต่ว่ายังรักแล้วก็คิดถึงทุกคนอยู่นะครับ รอดูแล อะไรนะครับ คิดถึงไลฟ์คู่เหรอฮะ ก็ <laughs> มีใครเป็นคนจีนกับพวกเราไหมครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปเวียดนามมาเก๊า โอเค อะไรนะฮะ ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เหมือนกันค่ะภาษาจีนเขาบอกว่าเหมือนโยเฉียน ไม่มีตังค์ แต่ชื่อโยหนีนะว่าแต่ว่ามีคุณ คุณไหน
คนไหน ทุกคนไงครับนี่ เอาเลย ไปแล้ว ไปแล้วพี่นะขอบคุณครับ
เอา有有外国人吗？啊，有，我看我看到你们了。你很好看，唱歌很好听，谢谢。เขาบอกว่าหล่อมากร้องเพลงก็เพราะ เขาชมพี่ 谢谢 ก็ ขอบคุณเหมือนกันครับไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเพราะว่า ดีใจครับดีใจที่แบบว่า มัน ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็หวังว่าอย่างที่บอกบอกวนไปวนมาว่า我希望下个机会可以回再见面好吗？你你走吗？十十九号，为什么呢？
อ๋อโอเค ทุกคนครับ เอาผมถามว่าไปวันที่สิบเก้าไหม อ่า เขาบอกว่าหลายใช่ไหม อ่าเขาบอกมาแน่นอนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนแล้วเพราะว่ามีต้องไปเตรียมตัวต่อนะฮะ
เก่งมาก
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย อะไรนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ใครเหนื่อยๆก็ขอให้ทุกคนกลับมามีความสุขไวๆนะครับ ขอให้
ขอได้สิทธิ์ได้ไหมพรุ่งนี้
ขอให้
ขออะไรแล้ว
ด้อมเรารวยๆรวยๆครับ อะไรนะ
ขอเลขเลยได้ไหม
ขอให้มีแฟนด้วย
ขอเลขหน่อยขอ
ไม่เอาห่วง บ๊ายบาย
แกเอาลำโพงไปด้วย อะไรนะ
ลืมแมว ไปตัวแมว แล้วดูความแฟนคลับ
สักช็อตสุดท้ายสาว